สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาค่ะ ภาพที่เรามักจะเห็นก็คือความเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันนะคะ แต่ถ้ามองลึกลงไปในประวัติศาสตร์ ก็จะเห็นว่ามันมีความซับซ้อนอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเขตแดน
ครับ จริงๆ ความสัมพันธ์มันก็มีขึ้นมีลง มีช่วงดี มีช่วงตึงเครียดเป็นปกติของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แต่เรื่องเขตแดนนี่เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนจริง
วันนี้เราเลยจะใช้ข้อมูลจากบทความที่ศึกษาเรื่องนี้โดยตรงนะคะ มาลองสำรวจกันว่าไอ้ความขัดแย้งเรื่องเขตแดน โดยเฉพาะกรณีปราสาทพระวิหารเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่ เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจสาเหตุจริง ๆ ที่อาจจะลึกกว่าที่เราเคยได้ยินกันมา เอาละค่ะ เรามาลงรายละเอียดเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ
ๆ ดีเลยครับ การย้อนดูประวัติศาสตร์นี่สำคัญมากจริง ๆ ครับ เพราะมันช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมปัจจุบันมันถึงเป็นแบบนี้ รากของปัญหามันอยู่ตรงไหน
งั้นเราเริ่มที่ตัวปราสาทพระวิหารกันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นประเด็นขัดแย้งเนี่ย ตัวปราสาทเองมีความเป็นมายังไงบ้างคะ
ครับ ปราสาทพระวิหารนี้เก่าแก่มากนะครับ สร้างตั้งแต่สมัยขอมรุ่งเรืองเลยประมาณพุทธศตวรรษที่ 15-17 โน่นเลยครับ เป็นเทวสถานฮินดูที่แบบสวยงามมาก สถาปัตยกรรมโดดเด่น แล้วก็ตั้งอยู่บนทำเลที่น่าทึ่งมาก คือบนหน้าผาสูงของเทือกเขาพนมดงรักเลย
ค่ะ แค่ฟังก็เห็นภาพเลยนะคะว่าต้องยิ่งใหญ่มากแน่
ใช่ครับ แล้วในยุคนั้นเนี่ยแนวคิดเรื่องเขตแดนแบบที่เราเข้าใจกันสมัยนี้ที่ต้องมีเส้นแบ่งชัดเจน มันอาจจะยังไม่เหมือนกันเป๊ะๆนะครับอำนาจมันแผ่ออกไปจากศูนย์กลาง การควบคุมพื้นที่ก็อาจจะเป็นลักษณะลดหลั่นกันไปมากกว่า
ๆ อืม เข้าใจค่ะ แสดงว่าตัวปราสาทก็มีความสำคัญทางวัฒนธรรม ศาสนามาแต่โบราณแล้ว แล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรื่องเขตแดนมันกลายเป็นปัญหาขึ้นมาล่ะคะ คือช่วงไหนเอ่ย
จุดเปลี่ยนจริง ๆ จัง ๆ เลยก็คือยุคล่าอาณานิคมครับ ช่วงปลายศตวรรษที่ 24 ต่อต้น 25 เนี่ย ฝรั่งเศสเขาเข้ามามีอำนาจในอินโดจีน ทั้งกัมพูชาเวียดนามลาวทำให้สยามตอนนั้นต้องเผชิญหน้ากับมหาอำนาจตะวันตกโดยตรงเลย
การเข้ามาของฝรั่งเศสนี่เอง
ใช่ครับ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ ฝรั่งเศสเขาก็เอาแนวคิดการกำหนดเขตแดนแบบตะวันตกเข้ามาด้วย คือต้องมีเส้นแบ่งชัดๆ บนแผนที่ ซึ่งมันต่างจากแนวคิดเดิมๆในแถบนี้
อ๋อ หมายความว่าก่อนหน้านั้นการแบ่งเขตอาจจะไม่ได้ใช้แผนที่เป็นหลัก หรืออาจจะยืดหยุ่นกว่านี้
ก็อาจจะพูดแบบนั้นได้ครับ อาจจะอิงตามแนวธรรมชาติ ชุมชน หรือเขตอิทธิพลอะไรทำนองนั้น แต่พอฝรั่งเศสเข้ามา เขาก็เริ่มสำรวจทำแผนที่เพื่อกำหนดเส้นเขตแดนระหว่างสยามกับอินโดจีนฝรั่งเศสให้มันชัดเจน ซึ่งกระบวนการทำแผนที่นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความซับซ้อนเรื่องปราสาทพระวิหารเลย
การทำแผนที่นี่เองที่กลายเป็นประเด็นนะคะ แล้วเรื่องมันเป็นยังไงต่อคะทำไมแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำมันถึงสร้างปัญหาได้ขนาดนั้น
ปัญหาหลักๆ เลยนะครับ มันมาจากแผนที่ฉบับหนึ่ง ชื่อว่าแผนที่ภาคผนวกหนึ่งทำขึ้นช่วงปีพศ 2450 ถึง 2451 โดยคณะกรรมการปักบันเขตแดนผสมสยามฝรั่งเศส แผนที่นี้แสดงเส้นเขตแดนตรงเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งตามหลักที่ควรจะเป็นเวลาปักบันเขตแดนบนภูเขาเนี่ยเขาจะใช้แนวสันปันน้ำเป็นเกณฑ์ ปันน้ำหรือ watershed line เนี่ยเป็นหลักสากลทางภูมิศาสตร์เลยนะครับ คือเราจะถือเอาแนวสันเขาสูงสุด ที่แบ่งว่าน้ำฝนตกลงมาแล้วจะไหลไปทางไหน น้ำที่ไหลลงด้านหนึ่ง ก็อยู่เขตแดนหนึ่ง น้ำที่ไหลลงอีกด้านก็อยู่อีกเขตแดนหนึ่ง เป็นหลักที่อิงกับสภาพภูมิประเทศจริงเลยครับ เข้าใจไม่ยาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นไปตามธรรมชาตินี่เอง แล้วแผนที่ภาคผนวกหนึ่งที่ว่าเนี่ย มันเกี่ยวกับหลักสันปันน้ำยังไงคะ
นี่แหละครับ คือหัวใจของปัญหาเลย คือเส้นเขตแดนในแผนที่ภาคผนวกหนึ่งตรงแถวๆปราสาทพระวิหารนะครับ มันดันไม่ได้ลากไปตามแนวสันปันน้ำจริง ๆ ตามธรรมชาติ
อ้าวเหรอคะ
ครับ ถ้าเราไปดูภูมิประเทศจริง ๆ แนวสันปันน้ำมันจะอยู่ทางใต้ของตัวปราสาท ซึ่งหมายความว่าตัวปราสาทที่อยู่บนหน้าผาเนี่ยควรจะอยู่ทางฝั่งที่ลาดลงมาทางเหนือ ซึ่งตามหลักสันปันน้ำก็คือควรจะอยู่ในเขตของสยาม หรือประเทศไทยเรานี่แหละครับ
แต่ในแผนที่ไม่ได้วาดแบบนั้น
ใช่ครับ แผนที่ฉบับนั้นน่ะดันลากเส้นเขตแดนไปอยู่ทางเหนือของตัวปราสาทแทนทำให้ตัวปราสาทพระวิหารกลายเป็นอยู่ในเขตของอินโดจีนฝรั่งเศส หรือกัมพูชาในเวลาต่อมา
อ๋อ
ตรงนี้แหละครับ คือความคลาดเคลื่อนหรือความไม่สอดคล้องกัน ระหว่างเส้นในกระดาษแผนที่กับสภาพจริงตามหลักสันปันน้ำซึ่งมันกลายเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ของข้อพิพาทที่ยืดเยื้อมาเป็นร้อยปีเลย
แล้วทำไมถึงเกิดความคลาดเคลื่อนแบบนั้นขึ้นมาได้ล่ะคะ มีการตั้งข้อสังเกตไหมว่า เอ๊ะมันผิดพลาดหรือว่ามีเจตนาอะไรหรือเปล่า
เรื่องสาเหตุนี้ก็ว่ากันไปหลายอย่างนะครับ บางคนก็ว่าอาจจะเทคโนโลยีสมัยนั้นมันยังไม่ดีพอ หรือเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนไป บางมุมก็อาจจะมองเรื่องผลประโยชน์ของฝรั่งเศสด้วย แต่ว่าแหล่งข้อมูลที่เราดูกันเนี่ย เขาไม่ได้ฟันธงเรื่องเจตนานะครับ แต่ชี้ให้เห็นผลที่เกิดขึ้น คือความไม่ตรงกันของแผนที่กับสันปันน้ำ อันเนี้ยคือข้อเท็จจริงสำคัญ
ค่ะ แล้วทางสยามตอนนั้นล่ะคะ พอเห็นแผนที่แบบนี้แล้วมีการทักท้วงอะไรไหมคะ
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยครับ และมีผลมาก ๆ ต่อคำตัดสินของศาลโลกในเวลาต่อมา คือถึงแม้แผนที่มันจะคลาดเคลื่อนจากหลักสันปันน้ำนะครับ แต่ข้อมูลบอกว่าทางการสยามตอนนั้นน่ะได้รับแผนที่นี้มาแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีการทักท้วงหรือคัดค้านอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับเส้นเขตแดนตรงปราสาทพระวิหาร ในแผนที่ฉบับนั้นเลย เป็นเวลาหลายปี
อ้าว
ครับ ซึ่งการที่เรานิ่งเฉยไปตอนนั้นเนี่ย มันถูกเอามาใช้เป็นเหตุผลสำคัญในภายหลังครับ
การไม่ได้ทักท้วงนี่เอง กลายเป็นเรื่องใหญ่ตามมา แล้วความขัดแย้งเรื่องการตีความแผนที่กับหลักสันปันน้ำเนี่ย มันดำเนินต่อไปยังไงคะ จนถึงขั้นต้องไปศาลโลกเลย
ครับ พอหลังจากกัมพูชาได้เอกราชจากฝรั่งเศสไปแล้ว ปัญหาเรื่องปราสาทพระวิหารมันก็ยังค้างอยู่ ทั้งไทยทั้งกัมพูชาต่างก็อ้างสิทธิ์ ฝ่ายไทยเราก็ยึดหลักสันปันน้ำตามภูมิศาสตร์จริง กัมพูชาก็ยึดตามแผนที่ภาคผนวกหนึ่งที่ฝรั่งเศสทำไว้ แล้วก็อ้างว่าไทยไม่เคยคัดค้านอย่างเป็นทางการ
ตกลงกันไม่ได้
ใช่ครับ ตกลงกันไม่ได้ สุดท้ายกัมพูชาก็เลยยื่นฟ้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือที่เราเรียกกันว่าศาลโลกที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ เมื่อปีพศ 2502 ครับ ให้ศาลตัดสินว่าสรุปแล้วปราสาทเป็นของใครกันแน่
โห ไปถึงศาลโลกเลยนะคะ ถือเป็นเรื่องใหญ่มาก ตอนนั้นทั้งสองฝ่ายใช้เหตุผลอะไรสู้กันในศาลบ้างคะ พอจะสรุปสั้นๆ ได้ไหมคะ
ครับ ถ้าสรุปง่ายๆนะครับ ฝ่ายไทยเราเน้นสู้ด้วยหลักฐานทางภูมิศาสตร์เป็นหลักเลย คือยืนยันว่าตามหลักสันปันน้ำซึ่งเป็นหลักสากลเนี่ย ปราสาทต้องอยู่ในเขตไทย แล้วก็ชี้ว่าแผนที่ภาคผนวกหนึ่งอ่ะมันคลาดเคลื่อนมันไม่ถูกต้องตามหลักที่ตกลงกันไว้แต่แรก
ค่ะ แล้วทางกัมพูชาล่ะคะ
ส่วนกัมพูชาเขาเน้นไปที่ตัวแผนที่ภาคผนวกหนึ่งเลยครับ บอกว่านี่คือผลงานของคณะกรรมการปักปันเขตแดนร่วมกันนะ และที่สำคัญคือสยามได้รับไปแล้ว แต่ไม่ได้ทักท้วงอะไรตรงนี้เลยเป็นเวลานานมาก ซึ่งเขาตีความว่านั่นแสดงถึงการยอมรับ acquiescence เส้นเขตแดนตามแผนที่นั้นไปโดยปริยายแล้ว
การยอมรับโดยปริยายคำนี้สำคัญเลยนะคะ แล้วผลการตัดสินของศาลโลกออกมาเป็นยังไงคะ
ครับ วันที่ 15 มิถุนายน พศ 2505 ศาลโลกก็ตัดสินออกมาด้วยคะแนนเสียง 9 ต่อ 3 เสียงนะครับ วินิจฉัยว่าปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ในอาณาเขตภายใต้อำนาจอธิปไตยของกัมพูชา แล้วก็สั่งให้ไทยต้องถอนกำลังทหารหรือตำรวจออกจากตัวปราสาทและบริเวณใกล้เคียงด้วยครับ
ทำไมศาลถึงตัดสินแบบนั้นคะ เหตุผลหลักๆ คืออะไร
เหตุผลสำคัญที่ศาลให้น้ำหนักเลยก็คือ การที่ฝ่ายไทยสยามนะครับ ได้รับแผนที่ภาคผนวกหนึ่งไปแล้ว แต่ไม่ได้แสดงการคัดค้านอย่างเป็นทางการเป็นเวลาหลายสิบปีศาลมองว่านั่นคือการยอมรับเส้นเขตแดนตามที่ปรากฏในแผนที่นั้นไปแล้ว ถึงแม้มันอาจจะไม่ตรงกับแนวสันปันน้ำตามธรรมชาติก็ตาม
โห เป็นเรื่องการไม่คัดค้านนี่เองที่เป็นปัจจัยชี้ขาดไปเลย พอคำตัดสินออกมาแบบนี้ ผลกระทบในสังคมไทยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ แน่นอนครับว่าคำตัดสินนี้สร้างความผิดหวัง ความไม่พอใจ ความเสียใจแบบกว้างขวางมากในสังคมไทยตอนนั้น คือคนไทยจำนวนมากรู้สึกผูกพันกับปราสาทพระวิหาร ว่าเป็นโบราณสถานสำคัญ มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ศิลปะ พอตัดสินให้เป็นของกัมพูชา ก็เลยรู้สึกเหมือนสูญเสียครั้งใหญ่
ค่ะ เข้าใจได้เลยค่ะ
ครับ เกิดปฏิกิริยาชาตินิยม มีการประท้วงไม่ยอมรับคำตัดสิน แต่สุดท้าย รัฐบาลไทยตอนนั้นก็ต้องปฏิบัติตามคำตัดสินของศาลโลกนะครับ ในฐานะรัฐสมาชิกของสหประชาชาติ
ประเด็นนี้มันทำให้เราฉุกคิดเหมือนกันนะคะ เรื่องความเชื่อมโยงระหว่างโบราณสถาน ดินแดนกับความรู้สึกเป็นชาติ หรืออัตลักษณ์ของผู้คนเนี่ย พอมีข้อพิพาทแบบนี้ มันกระทบความรู้สึกได้ลึกซึ้งจริง
ใช่เลยครับ มันสะท้อนชัดเลยว่า โบราณสถานหรือพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมเนี่ย มันไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้าง หรือพื้นดินเปล่าๆ แต่มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ มันผูกกับความทรงจำร่วม ความรู้สึกเป็นเจ้าของของคนในชาติด้วย พอเกิดเรื่องเขตแดนขึ้นมา มันก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องเส้นบนแผนที่ แต่กระทบความรู้สึกอัตลักษณ์อย่างที่ว่าเลยครับ
ๆ อืม
ซึ่งคำตัดสินของศาลโลกตอนปี 2505 นะครับ ถึงจะตัดสินเรื่องตัวปราสาทไปแล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องเขตแดนในพื้นที่โดยรอบตัวปราสาทให้ชัดเจนนะครับ
อ้าวหมายความว่าถึงศาลจะตัดสินเรื่องตัวปราสาทไป แต่ปัญหายังไม่จบทั้งหมดเหรอคะ
ถูกต้องครับ คือคำตัดสินปี 2505 เนี่ย เน้นไปที่อธิปไตยเหนือตัวปราสาทเป็นหลัก แต่ไม่ได้กำหนดเส้นเขตแดนชัดๆ ในพื้นที่รอบๆ ปราสาท ซึ่งพื้นที่ตรงนี้มีขนาดประมาณ 4.6 ตารางกิโลเมตร กลายเป็นว่าพื้นที่ตรงนี้ทั้งไทยทั้งกัมพูชาก็ยังอ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันอยู่ เป็นปัญหาค้างคามาอีกหลายสิบปีเลยครับ
มีพื้นที่ทับซ้อนอยู่อีก แล้วปมที่ค้างคานี้มันกลับมาปะทุรุนแรงขึ้นอีกครั้งเมื่อไหร่ แล้วก็เพราะอะไรคะ
ความขัดแย้งที่เหมือนจะเงียบๆไปพักใหญ่นะครับ ก็กลับมาร้อนแรงขึ้นมาชัดๆ เลย คือช่วงประมาณปี พศ 2551 ครับ เหตุการณ์สำคัญเลยก็คือตอนที่กัมพูชาเขาเสนอชื่อปราสาทพระวิหาร ให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกกับยูเนสโก แต่เสนอไปฝ่ายเดียว
ใช่ครับ การผลักดันเรื่องมรดกโลกนี่แหละค่ะพี่กลายเป็นเหมือนตัวจุดชนวนความขัดแย้งระลอกใหม่ขึ้นมาเลย สาเหตุก็เพราะว่าแผนบริหารจัดการพื้นที่ที่กัมพูชาเสนอไปพร้อมกับการขอขึ้นทะเบียนนะครับ มันดันครอบคลุมไปถึงพื้นที่ทับซ้อน 4.6 ตารางกิโลเมตร ที่ยังตกลงกันไม่ได้นั่นแหละครับ
อ๋อ ทำให้ฝ่ายไทยเรากังวลมาก ว่าถ้าเกิดยูเนสโกยอมรับแผนนั้นไป มันอาจจะถูกตีความว่าเป็นการยอมรับสิทธิ์ของกัมพูชาเหนือพื้นที่ทับซ้อนนั้นไปโดยปริยาย ซึ่งมันจะกระทบกับการเจรจาเรื่องเขตแดนในอนาคตได้
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าจริง ๆ ไทยเราไม่ได้คัดค้านว่าตัวปราสาทไม่ควรเป็นมรดกโลก แต่กังวลเรื่องผลกระทบต่อพื้นที่รอบๆ ที่ยังตกลงกันไม่ได้
โดยหลักการเป็นแบบนั้นเลยครับ คือไทยไม่ได้คัดค้านคุณค่าของตัวปราสาท แต่คัดค้านแผนบริหารจัดการพื้นที่ที่กัมพูชาเสนอมาฝ่ายเดียว เรายืนยันว่าถ้าจะบริหารจัดการอะไรในพื้นที่ทับซ้อน ต้องตกลงร่วมกันสองฝ่ายก่อน ทีนี้พอจุดยืนมันต่างกัน บวกกับกระแสชาตินิยม การเมืองภายในของทั้งสองประเทศตอนนั้นด้วย สถานการณ์มันก็เลยตึงเครียดขึ้นมาเร็วมาก
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าประเด็นมรดกโลกมันกลายเป็นเวทีใหม่ที่ทำให้ข้อพิพาทเก่าเรื่องเขตแดนที่มันยังไม่เคลียร์เนี่ยถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง
ถูกต้องเลยครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าปมขัดแย้งทางประวัติศาสตร์เรื่องเขตแดนที่ยังแก้ไม่ตกเนี่ย มันถูกจุดติดขึ้นมาใหม่ได้ง่ายมากๆครับ แค่มีปัจจัยใหม่ๆ เข้ามากระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลประโยชน์ การเมือง หรือแม้แต่เรื่องวัฒนธรรมอย่างมรดกโลก ซึ่งมันมักจะไปกระตุ้นความรู้สึกอ่อนไหวเรื่องอธิปไตย ศักดิ์ศรีของชาติได้เสมอเลยครับ
แล้วผลลัพธ์ของความตึงเครียดในช่วงปี 2551 และหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างคะ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ครับ ก็น่าเสียใจนะครับที่ความขัดแย้งทางการทูต ความเห็นต่าง มันบานปลายไปถึงการเผชิญหน้าทางทหาร เกิดการปะทะกันด้วยอาวุธระหว่างทหารไทยกับกัมพูชา บริเวณชายแดนใกล้ๆปราสาทพระวิหาร และก็พื้นที่พิพาทอื่นๆ หลายครั้งเลยครับช่วงปี 2551 ถึง 2554 ทำให้มีทหาร มีพลเรือน เสียชีวิต บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายเลย เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ของสองประเทศเพื่อนบ้านนี้ตึงเครียดตกต่ำลงไปมากครับ
ค่ะ เป็นเรื่องน่าเศร้าจริง ๆ นะคะ พอเราไล่เรียงเหตุการณ์มาทั้งหมดตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคม การทำแผนที่ศาลโลก จนมาถึงการปะทุรอบใหม่เนี่ย แหล่งข้อมูลที่เราใช้ศึกษากันมาเขาสรุปสาเหตุของความขัดแย้งที่มันยืดเยื้อมานานขนาดนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ
ครับ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันเนี่ยชี้ชัดเลยนะครับว่าปัญหาพื้นฐานจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความเกลียดชังระหว่างคนไทยกับคนกัมพูชาเป็นหลักนะ แต่รากของมันจริง ๆ คือการตีความเส้นเขตแดนที่ไม่ตรงกัน ซึ่งมันสืบเนื่องมาตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคมเลย
การตีความเส้นเขตแดน
ใช่ครับ การที่มหาอำนาจภายนอก คือฝรั่งเศสเข้ามากำหนดเส้นเขตแดน การทำแผนที่ภาคผนวกหนึ่งที่มันไม่ตรงกับหลักภูมิศาสตร์ หรือหลักสันปันน้ำแล้วบวกกับการที่ฝ่ายสยามเองก็ไม่ได้ทักท้วงแผนที่นั้นอย่างเป็นทางการในเวลาที่ควรจะทำปัจจัยทั้งหมดนี้มันรวมกัน สร้างปัญหาทางกฎหมาย การเมืองที่มันซับซ้อน แล้วก็คาราคาซังมาเป็นร้อยปีเลยครับ
ค่ะ
ข้อพิพาทนี้มาเลยเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ยุคอาณานิคม กฎหมายระหว่างประเทศ โดยเฉพาะหลักเรื่องการยอมรับโดยปริยาย การตีความหลักฐานที่ต่างกัน แล้วก็การเมืองทั้งในและระหว่างประเทศ มันซับซ้อนกว่าที่เราจะไปสรุปง่าย ๆ ว่า เป็นแค่เพื่อนบ้านทะเลาะกันหรือใครถูกใครผิดแค่นั้นเลยครับ
เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปก็คือ ต้นตอสำคัญจริง ๆ มันมาจากการปักปันเขตแดนในอดีตยุคอาณานิคม แล้วก็ปัญหาการตีความแผนที่ภาคผนวกหนึ่งที่มันต่างจากหลักสันปันน้ำซึ่งถึงแม้ศาลโลกจะตัดสินเรื่องตัวปราสาทไปแล้ว แต่มันก็ยังทิ้งปมเรื่องพื้นที่รอบๆไว้ แล้วก็ยังถูกปลุกขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆ เมื่อมีปัจจัยมากระทบ ก็ต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลนะคะ ที่ช่วยให้เราเห็นภาพรวมความซับซ้อนของเรื่องนี้ได้ลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ ค่ะ
การลากเส้นเขตแดนในยุคอาณานิคม ซึ่งดูเหมือนเป็นเรื่องอดีตไปแล้วเนี่ย จริง ๆ แล้วมันยังส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้ง ต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ต่ออัตลักษณ์ของชาติ หรือแม้แต่ก่อให้เกิดความขัดแย้งที่ยืดเยื้อในหลาย ๆ ที่ทั่วโลก มาจนถึงทุกวันนี้ได้ยังไงบ้าง ประวัติศาสตร์นะครับ ถึงจะผ่านไปนานแค่ไหน มันก็ยังคงมีชีวิตแล้วก็ส่งผลต่อปัจจุบันของเราอยู่เสมอครับ
เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากเลยค่ะทำให้เห็นภาพใหญ่ขึ้นจริงๆ